WarmHugg
วันนี้นะคะ คุณแม่อีทนั่งอยู่บนเก้าอี้ปรับนอนได้สามระดับของ เอส บี Design Square นะคะ อันนี้เป็นแบบผ้า เพราะว่ามันจะไม่ร้อนเนาะ อันนี้เป็นไฟฟ้าปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นปุ่มด้านนี้ใช่ไหมแม่ ปุ่มด้านนี้ไว้ปรับ
ค่ะ
ปรับง่ายนะคะ มีแค่นี้เอง แล้วก็
จะปรับให้ดูนะคะ
แม่ปรับให้ดู
หนึ่งระดับหนึ่งก็คือช่วงเท้าค่ะ ช่วงเท้าให้ขึ้นไว้ เท้าจะได้ไม่บวม แล้วก็ เมื่อกี้เป็น เป็นนั่ง นั่งระดับหนึ่ง อันนี้เป็นสอง สอง พอสามก็เอนลงนอนได้เลย เวลาง่วงก็นอนได้ ใช้ ใช้หมอนหนุนหลังหน่อย
ใช้หมอนหนุนหลัง
ค่ะ
เพราะคุณหมอบอกว่า
แล้วก็ คุณหมอบอกว่าให้จัดกระดูกในตัว เพราะว่าถ้าไม่หนุนหลังไว้ หลังมันจะค่อมงอยิ่งปวดใหญ่ ก็เลยเขาเลยให้ ให้หนุนหลังไว้อย่างนี้เวลานอนค่ะ แล้วก็
คุณหมอบอกว่ากระดูกหลัง กระดูกตรงสะโพกอะค่ะ มันมีสองชิ้น ถ้ากระดูกกระโพกปิดแล้ว เพราะฉะนั้นเส้นประสาทก็จะสั่งการได้จากสมอง ลงไปถึงเท้าได้
แล้วก็มัน มันสะดวกสบายอะค่ะ ผ้ามันนุ่มดี แล้วก็เนี่ยปรับลงเมื่อเราอยากจะนั่งก็นั่ง พยายามให้นั่งตัวตรง ก็เลยต้องเอาหมอนหนุนไว้ข้างหลัง เพราะเป็นโรคปวด ปวด ปวดกระดูกสันหลังอะค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้นั่งอย่างนี้
แม่ปวดถึงเท้าเลยใช่ไหม
ปวด
ชา
ชาถึงเท้า ปวดร้าวลงขาไปแล้ว เพราะนั้น ทาง ทางที่ดีที่สุดคือนั่งให้หลังตรงไว้ ก็เลยถึงต้องซื้อเก้าอี้อันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นไฟฟ้าสะดวก
อันนี้
พอปรับโดยที่มันไม่เด้งเอง อัน อันนี้พอปรับขึ้นมา อันนี้จะเอาเท้าขึ้นมาให้สูงหน่อย เพื่อไม่ให้เท้าบวม ก็เอาขึ้นไว้ ถ้าเราอยากนั่ง นั่งก็นั่งท่านี้ ถ้าเราอยากนอนเมื่อไหร่เราก็ปรับลง เขาก็จะเอนให้อย่างนี้ ระดับสามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลับสบายเลย
<chuckles>
ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ